Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของคนโสดทั้งหลายนะคะ ของชาวธาตุไฟเนาะ ราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์และราศีธนูทั้งหลายประจำวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะว่าความรักนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ปักหลังพฤษภาคมนี้เนี่ยจะเจอกับคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตบ้างไหมนะคะ จะมีใครเข้ามาสละโสดคุณบ้างหรือเปล่า มาดูกันหน่อยละกันนะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะเก็บรับแต่สิ่งดีๆชาวลัคนาราศีก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะชาวธาตุไฟนะคะมาดูกันหน่อยนะคะว่าคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยไพ่พระนะคะ Hermit แล้วก็6ไม้เท้าออกมาบอกว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณยังอยากที่จะนิ่งๆก่อนนะยังไม่ได้อยากที่จะเจอกับความรักสักเท่าไหร่บางทีรู้สึกเหนื่อยๆเราเองอาจจะเก็บตัวค่อนข้างมากก็เป็นไปได้นะคะอยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟทุกๆท่านในช่วง 16-31 พฤษภาคมนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในเรื่องของความรักนะคะมีปัญหาวุ่นวายเกี่ยวกับรักครั้งเก่าหรืออดีตที่ผ่านมามีบ้างนะคะมีตัวเลือกเข้ามาบ้างแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกว่าไม่ถูกใจยังไม่อยากตัดสินใจในการเปิดใจสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะคะก็ยังอยากจะเจอกับคนที่รู้สึกว่าใช่แล้วก็ตรงใจกันจริงๆคนที่มีทัศนคติความคิดความเห็นความอ่านต่างๆที่มันตรงกันจริงๆต้องการคนที่ใช่นะคะเป็นคนที่ถูกใจเนี่ยซึ่งมันหาได้ยากมากๆในช่วงนี้นะคะคนที่เข้ามาจีบคุณก็อาจจะยังเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกใจยังไม่ได้โดนใจเราขนาดนั้นในช่วงเวลา 16-31 พฤษภาคมนี้ก็น่าจะยังเป็นช่วงเวลาที่เหงาๆนะคะมีคนเข้ามาให้เราได้พิจารณาได้เรียนรู้แต่คุณเองก็ยังแอบรู้สึกว่าไม่ใช่ยังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะความคิดความเห็นต่างๆกับใครบางคนเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยที่จะตรงใจกันเท่าไหร่เนาะแล้วในเวลานี้เนี่ยเราก็อยากที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะหลายๆคนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าอยากจะนิ่งๆเนาะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวในที่นี้ไม่ได้ว่าจะเหงาอยู่คนเดียวแบบทั้งวันอะไรขนาดนั้นก็คือคุณไม่ค่อยเปิดใจนะบางทีในโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ย Facebook บางทีถ่ายไปถ่ายมาคือไม่อยากที่จะไป เจาะประเด็นหรือว่าไปดูอะไรใครมากมายนะอาจจะอ่านข่าวหรือว่าวางแผนชีวิตวางแผนการเก็บเงินเก็บทองวางแผนในเรื่องของอนาคตคือพยายามที่จะพักใจมากๆเลยนะคะคนโสดอาจจะเจ็บหนักมามากๆหรือว่ามันเหนื่อยวุ่นวายกับปัญหาความรักมาหนักเยอะและขออยู่นิ่งๆแบบอยู่ด้วยตัวของเราเองดีกว่าซึ่งอาจจะเห็นได้ชัดนะว่า 16-31 พฤษภาคมนี้เนี่ยพลังงานหลักของคุณนะคะ Hermit มันเด่นชัดอยู่แล้วเนาะว่าค่อนข้างที่จะเหงาๆนิดนึงนะคะเหงาๆยังไม่อยากที่จะจริงจังกับใครเฉยๆกับความรักใครที่จะเข้ามาก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจยังมีบ้างวุ่นวายกับปัญหารักครั้งเก่าบางทีเองก็เหนื่อยๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คิดเยอะคิดมากเหงาๆไม่กล้าสานสัมพันธ์ไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใครแล้วก็มีบ้างนะคะน้อยอกน้อยใจกับสิ่งเก่าๆที่มันเกิดขึ้นความรักของคุณที่ผ่านมา The Tower มันเกิดขึ้นมันอาจจะจบแบบกระทันหันจบแบบไม่น่าจะจบเลยอุตส่าห์วางแผนมาดีอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นคนคนนี้สุดท้ายมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้จนทำให้เราเองก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยกับการที่จะต้องมาเปิดใจใหม่ๆแล้วตอนนี้ก็ดูค่อนข้างมีความสุขกับความโสดมากๆอารมณ์เราเองช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนใจตัวเองเป็นหลักด้วยพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าโอเคใครที่เข้ามาถามว่าคุณคุยไหมคุณเองก็คุยนะไม่ใช่ไม่คุยแต่ว่าคุณไม่ได้รีบร้อนกับการคุยสักเท่าไหร่ค่อยๆคุยนะคะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าดูๆกันไปก่อนจะดีกว่าดูๆกันไปเรื่อยๆก่อนในวันนี้นะคะก็ถ้ารู้สึกว่ามันใช่ถ้ามันเข้ากันได้แล้วก็ไม่รีบร้อนนะคะคุณเองก็พร้อมจะชัดเจนแหละถ้าในอนาคตแล้วเรารู้สึกว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่แต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะคะ 16-31 นี้เนี่ยคุณน่าจะยังแบบไม่ใช่กับใครทั้งนั้นนะคะเหนื่อยๆกับหลายๆอย่างด้วยอะเนาะค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงตอนนี้ก็น่าจะไปดูเวลาดูอะไรก็จะแบบดูซ้ำๆสิ่งนั้นอย่างเดียวเก็บข้อมูลสิ่งนั้นอย่างเดียวทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆแบบ คือโฟกัสสิ่งที่ตัวเองชอบศึกษาเรียนรู้หลายๆคนอาจจะมีการแบบไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะเรียนรู้ในที่นี้ก็อาจจะเป็นแบบ ลงเขาเรียกว่าลงเรียนเสริมลงเรียนพิเศษเพิ่มเติมคอร์สออนไลน์ต่างๆเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะไปศึกษาอะไรบางอย่างใน YouTube ก็คือแบบดูสิ่งนั้นสิ่งเดียวให้ความเต็มที่ในการศึกษากับสิ่งนั้นแบบเต็มที่มากๆคือไม่ได้สนใจอะไรเลยช่วงนี้ก็คือ ในมุมของแบบโลกออนไลน์คุณก็น่าจะแบบไถไปไถมาคือไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษใครที่ทักมานะคะบางคนเนี่ยไม่อ่านเลยด้วยไม่เปิดใน Messenger ไม่เปิดในข้อความไม่เปิดไลน์เลยนะคะเหนื่อยเป็นอะไรเนี่ยชาวธาตุไฟนะคะนิ่งๆไปนะเนี่ยคนโสดช่วง 16-31 พฤษภาคมนี้น่าจะยังโสดอยู่นะ ใครล่ะคะที่คนคนนั้นที่เขาจะเข้ามานะคะมาดูหน่อยซิอาจจะเป็นคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเป็นคนที่เขาเองก็ไม่ได้แบบว่า บริสุทธิ์ใจสักเท่าไหร่หรือว่าเพิ่งโสดมานะคะเพิ่งผิดหวังกับรักครั้งเก่ามาเหมือนกันซึ่งเราเองเราก็รู้สึกว่าเขาคงน่าจะยังไม่ได้เคลียร์กันดีๆ 100% หรอกเพราะว่าหลายๆคนคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่มีภาระอยู่แล้วเนาะมันเลยอาจจะยังทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณสองคนกับรักครั้งเก่าของคุณเนี่ยน่าจะยังเคลียร์กันไม่โอเคนะอย่ามาพักใจกับเราเล่นๆเลยดีกว่านะคะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมซึ่งแบบอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนเราอาจจะได้เจอกันจากหน้าที่การงานนะคะรุ่นพี่ที่ทำงานคนที่เดินทางแบบบังเอิญไปสัมมนาไปประชุมนะคะไปส่งของไปประสานงานต่างๆเราได้ไปเจอกันเขาก็พยายามจีบนะพยายามเข้าหาคุณหรือว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเรียนด้วยกันมานะคะบ้านเก่าบ้านเกิดอยู่ใกล้เคียงกันเนาะก็อาจจะแบบพยายามเข้ามาหาคุณแต่คุณก็รู้อะค่ะว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เนาะก็น่าจะเป็นช่วงนี้คุณเองก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากที่จะชัดเจนกับใครแต่ก็มีเสน่ห์เด้อมีเสน่ห์นะเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นคนที่เขามีความรักอยู่แล้วนะคะคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโดยสรุปโดยรวมอยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟนะคะชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และชาวราศีธนูทุกๆท่านเนี่ยน่าจะยังโสดอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ